นี่แหละวงการบันเทิง เปิดความคิดเห็น แขก คำ ผกา มะเดี่ยว ถึงดราม่าไพรวัลย์ น้าเน็ก กลายเป็นประเด็นใหญ่โตถูกพูดถึงกันอย่างมากในตอนนี้ค่ะสำหรับประเด็นดราม่าระหว่างไพรวัลย์และน้าเน็ก หลังจากที่ไพรวัลย์กล่าวลารายการก่อนลุกออกจากกลางรายการนินทาประเทศไทย ขณะกำลังทำหน้าที่พิธีกรอยู่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายล่าสุดมะเดี่ยว-ชูเกียรติ ศักดิ์วีระกุลได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าดูคลิปแล้วไพรวัลย์ถูกน้าเน็กกดดันให้ออกกลางรายการผ่านการเอาคอมเมนต์มาอ่านต่อหน้าไม่ใช่ไพรวัลย์เดินออกมาอย่างที่สื่อชี้นำถ้าเราเป็นพิธีกรจะไม่ทำแบบนี้ปลอกูไม่ได้เป็นติ่งพศใดๆในขณะที่แขก คำ ผกานักเขียนและพิธีกรชื่อดังระบุผ่านเฟซบุ๊กไว้ว่าวงการบันเทิงนั้นยาก มันเป็นวงการที่มีคนพร้อมจะเลื่อยขาเก้าอี้รายการคุณ เป็นวงการที่เต็มไปด้วยคนอยากฉวยโอกาสจากกระแสของคุณอย่างฉาบฉวย และอ้างว่าเขาชื่นชมคุณ เป็นวงการที่เต็มไปด้วยผู้หวังดีประสงค์ร้าย เป็นวงการปากหวานก้นเปรี้ยว พร้อมสกัดดาวรุ่งถ้าได้โอกาส หลายคนเสียโอกาสเพราะโดนแรงยุหนุนส่งแบบผิดๆในนามของความหวังดี ไหนจากพลังความเกลียดชังที่สามารถถาโถมใส่คุณจากทั่วสารทิศ เพราะนี่ส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรม เพราะนี่คือนาฏกรรมที่ผู้ชมก็คือนักแสดงบนเวทีเช่นกัน จะอยู่รอดในวงการนี้อย่างสง่างาม มีอย่างเดียวเท่านั้นคือ ต้องรู้จักตัวเอง รู้จักในสิ่งที่ตัวเองทำ และซื่อสัตย์กับตัวเองให้ถึงที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย